ส่อง Top ไฟว์ ดาราไทยที่ถูกค้นหามากที่สุดใน Google ประจำปี สองพันหกสิบสี่ ถือเป็นเว็บไซต์ดังเหมาะสำหรับคนไทยที่มีการค้นหาในโลกออนไลน์ปัจจุบันยังคงสำคัญกับชีวิตประจำวันของใครหลายๆคน และอีกหนึ่งในเว็บไซต์อย่าง Google คือการให้บริการในการหาข้อมูลในโลกอินเทอร์เน็ต ซึ่งล่าสุดมีการจัดอันดับโดย Google ประเทศไทยเผยคำค้นหาชื่อบุคคลยอดนิยมที่คนไทยค้นหามากที่สุดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดย Top วันติดอันดับคำค้นหาชื่อของหนุ่มทอยทอย ธนภัทร ชนะกุลพิศาล นักแสดงซีรีส์ดังที่มีจุดเริ่มต้นจากการมาเป็นดีเจ กระทั่งร่วมแสดงซีรีส์วาย ถือเป็นอีกก้าวที่ทำให้เจ้าตัวโด่งดังในเส้นทางของวงการบันเทิงเป็นอย่างมาก มาที่ Top ทู ของการค้นหาจนติดอันดับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือนักร้องหนุ่ม เฟิร์ส อนุวัฒน์ แซ่โจว เจ้าของเสียงร้องที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ โดยมีผลงานเพลงที่ทำให้เจ้าตัวโด่งดังและประสบความสำเร็จอย่างมากมายกับเพลง ถ้าเขาจะรักยืนเฉยๆเขาก็รัก Top ทรี ประจำ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คงเป็นใครไปไม่ได้นอกจากนักร้องลูกทุ่งอินดี้สาวน้อยร้อยล้านวิวอย่างกระต่าย พรรณนิภา หรือพรรณนิภาเขียวเพชร นักร้องสาวค่ายของครูไพบูลย์แสงเดือนที่ปัจจุบันนั้นได้ใช้ชีวิตร่วมกับกระต่าย โดยมีพยานรักตัวน้อยหนึ่งคน ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักร้องคนดังที่ประสบความสำเร็จมากๆเลยทีเดียว มาที่ Top โฟร์ คือนักร้องหนุ่มสุดฮอตที่หลายๆคนต่างเรียกว่า แด๊ดดี้ "แพท พาวเวอร์แพท ล่าสุดครองอันดับการค้นหาใน Google Trends อันดับ สี่ ที่ได้ไปถึงแม้ว่าปัจจุบันแพทจะก้าวอายุเข้าเลขสี่แล้วแต่ใบหน้ายังคงอ่อนเวอร์ ละลายหัวใจสาวๆหลายๆคนสมกับเป็นแด๊ดดี้ของแฟนๆที่สุด และอันดับ ห้า ของการค้นหาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นของชื่อหนุ่มท็อป ณฐกร ไตรกิศยเวช นักแสดงสายบู๊ดีกรีอดีตนักกีฬาเทควันโดทีมชาติ และยังมีความสามารถในด้านกีฬาอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งในด้านของการแสดงเจ้าตัวก็จะแสดงในบทบู๊หรือตัวร้ายในละครต่างๆ ในช่องน้อยสี ก่อนที่จะผันตัวเป็นนักแสดงอิสระในที่สุด